สวัสดีจ้า FC ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆนะจ๊ะชื่อว่ามีพร้อม Cafe and Restaurant นะ อยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษอยู่ข้างหลังโรงสีนี่เอง วิสวัสดีจ้า FC ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านอาหารนะจ๊ะ ซึ่งเป็น Cafe and Restaurant ชื่อว่า มีพร้อม Cafe and Restaurant นะจ๊ะส้มด้วย ส้มโซกุลไม่ใช่สิ อันเนี้ยเป็นส้มที่แบบว่าสีนี้ทุกฤดูกาลเพราะว่าเรายกมาตั้งเองโดยเฉพาะนะจ๊ะ เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สามารถที่จะถ่ายรูปได้เนาะ นั่งรอรถก่อนนะ อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งของร้านมีพร้อมนะจ๊ะ Cafe and Restaurant นะ ดูสิข้างหลังนี่จะแบบมีรูปการ์ตูนแบบสวยมากเลย ว่างๆก็มาเช็คอินได้เลยนะ ถ่ายรูปชิลๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูบรรยากาศได้เลยนะคะ ว้าว เลิศ พอเปิดประตูเข้ามานะจ๊ะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบห้องแอร์เย็นฉ่ำมากเลย คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกมานั่งทานในห้องแอร์หรือว่าเป็นห้องข้างนอกที่เป็นแบบธรรมชาติได้เช่นกัน ก็จะมีสถานที่สำหรับถ่ายรูปแบบบรรยากาศดีๆแบบนี้เลย ชิลๆมาก คือแบบเย็นฉ่ำแล้วก็มีที่ถ่ายรูปแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ ว้าว พอเข้ามาในร้านก็จะมีแบบเมนูไอศกรีมแบบเย็นฉ่ำไว้ให้เลือกแล้วก็มีกาแฟด้วยนะจ๊ะหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วก็สามารถที่จะทานอาหารหวานได้เลยจ้า แซ่บ ตั้งใจดูดีๆนะจ๊ะวิธีการราดช็อกโกแลตลงกับไอศกรีมแบบน่าทานมากโอ้โหเยิ้มเชียวค่ะ สุดยอด ว่างๆอย่าลืมนะจ๊ะ เรามีนัดเจอกันที่ร้านมีพร้อมนะจ๊ะ อาหารและเครื่องดื่มครบครันนะ ที่สำคัญคือที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะมาได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะ ทุกวันเว้นวันจันทร์นะจ๊ะ วันจันทร์วันเดียวที่ทางร้านเขาปิดกันนะ See ya.